เขียดใส่วิก
เคลียร์ซีวิกพ่อมึงเถอะ
ตั้งโอขอประตูหลังลุงเอได้ไหมตั้งโองน
น้องตั้งโอมึงอย่าจังไร
The Bluetooth device is ready to pair
แพ้ว
เชื่อมต่อไอโงเอสอาร์เอรอไม่แต่คูจอหรอ
จ้า
ไออ้วน
อ้วนพ่อมึงเถอะ
ตะภาพห่อสาหร่าย
ให้พ่อมึงเถอะมึงดูยังไงครับเป็นตะภาพหอสาหร่ายเนี่ยฉันคือฮินาโกะ
นินจาเต่า
ให้พ่อมึงเถอะมึงดูตรงมุมไหนเป็นนินจาเต่านะลุย
ไม่ลงทุน
ให้พ่อมึงลงนะให้พ่อมึงอยู่กับซีเคจะได้ลงทุนเก่งๆให้พ่อมึงโดนยันโดนอาการติดสัตว์แม่มึงเถอะอีสัตว์
ยายนุชโดน ไฮเทคตาลีบัน
เออไฮเทคตาลิบันอีกกูแต่งฮินาโกะได้ไฮเทคตาลิบัน
เด็กหญิงนุช
นุชแม่มึงไงเด็กหญิงนุชอีสัตว์
ถ้าพี่ขอน้องนัวพี่จะโดนคดีพรากผู้เยาว์ไหมจะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าขาวกว่าข้าวสาลี
ทำไมคางกูชัดจังอะชน
พ่อมึงเดทสมอเร่
พ่อมึงอะเดสมอลเล่ที่ทำโคตรเก่าเลยเดสมอลเล่พ่อมึงเถอะ
ลึงไข่โรย ไอซิ่ง
ให้ ถ้าทุกคนอยากดีทุกคนนึกถึงอะไรคะนี่นึกถึงเบนโตะสิแช่เย็นเผ็ดๆอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ
พินาเถิก
เถอะพ่อมึงฮะ
ยายนุชรถล้ม
อืม
ติดหล่ออีกและผิดหวังชิบหายเลย ลงทอดนาทีเท่าไหร่
เออกูไม่ได้รอชุบแป้งทอดรอรอทอดนะคะอีสัตว์
คิ้วเขียนหรือวิ่งลู่สังกะส
ลุงีเอไม่ได้ลู่เออกูไม่ได้วิ่งไปลู่สังกะสีมาค่ะ
เอมิฟูกูดัดล้มใส่ยางพารา
เออกูยังไม่ฟูกระยะไปตัดยางมาแล้วก็มาวูบล้มใส่ยางพารา
ประสิทธิโชค
โชคพ่อมึงอ่ะ
มีอารมณ์เสมอเมื่อเธอแต่งหญิง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยายนุชชุดนักศึกษาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยายนุชขาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคาชุดยายนุช
นี่อะไร อืม มีอารมณ์เสมอ
แต่งผีญี่ปุ่นได้ผียี่หล่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจังคักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจังบักสังโปรแม็ก
มึงอะผีลา มึงอะบักสังโปรแม็กอีที่
มึงหลอนไร ไอหน้านักเรียนฟันนักบวช
หน้านักเรียนฟันนักบวชหน้านักเรียนฟันนักบวช มันเยอะเกินนะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสสายคอส เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตุ๊ดเด็กแนวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหุ่นกระบอกเวียดนามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชุดญี่ปุ่นหุ่นยี่รา ตัวดำจัง
อีสัตว์ตุ๊ดเด็กแนว จะรั่วตุ๊ดเด็กแนว
โอ้โหว้าวมาแล้วค่ะ วันนี้แต่งตัวฟิลคุณหนูเอค่ะ
เฮ้ย
ไม่ทราบว่าคุณหนูจะทานองค์พื้นกันระเบิดทีไหนค่ะ
คือพี่จะไปเวียดนามมานะ
มึงบักฮูคี
มึงบักคุกี
พี่อิดออกจากนรกมาแล้วหรอพี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบายก่อผักเครื่อง
เหมือน ดูนะจอร์ดี
กบเผือก
้ หวัดดีจอร์ดี้ มาเล่นด้วยกันไหมจอร์ดี้
ลงทุนมากแต่ดูเฮียจริงเอคนจริน
จอร์ดี้ หืม นายมาเล่นกับฉันไหมจอร์ดี้จอร์ดี้ มาเล่นกับฉันไหมจอร์ดี้ เหลืองพ่อมึงจะเหลือง
ไปสักลายมาคนสักบอกลูกค้ารอสักครู่นะคะพอดีเตียงเต็มผมบอกได้ครับแล้วอีกคนจะมาตอนไหน
อ่า อ๋อรอสักครู่นะคะ
ติดหล่อ
อืมพอดีเตียงเต็มรอสักครู่นะคะสักคนเดียวไม่ได้นะไปบอกแม่มึงนะ
กริ๊งกริ๊งจากบริษัทอีออนค่ะ
อ่า
ลิลลี่ผ่องนกเอี้ยงใช่ไหมคะทางเราได้ทำเรื่องแง้ทำนมเรียบร้อย
อ่าหนูไม่ได้ชื่อลิลลี่ผ่องนกเอี้ยงนะคะนุชเฟชชี่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุชรับน้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุชไฟแรงรูแปงปีหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่ปีหนึ่งหน้าปีศาจ
นุชเฟชชี่ อ่านุชไฟแรงลูกแป้งปีหนึ่ง อ่า แต่งตัวปีหนึ่งแต่หน้าปีศาจ
เสนอคอนเทนต์ครับไปโปรตุเกสแล้วบินไปหาโดแล้วจับวิตามินซีกรองปากโดแล้วบอกว่าหัดกินบ้าง
ครับ ไปโปรตุเกส ไปหาโด อ่า อ่าเอาวิตามินซีกรอกปากแล้วหัดกินบ้างเอาไปเลยยี่สิบ
บอสครับที่แต่งชุดญี่ปุ่นแบบนี้บอสจะสื่อว่าโค้ดวันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับบอส
อ่าบอสแม่มึงเหอะ
เอนุชได้โควต้าไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นแค่โดนบูลลี่ว่าลูกเกิดมาคางแยก
อ่า อ่าเจนุชได้โควต้านะครับเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
สาระนะครับน้ำยาล้างจานสามารถล้างถ้วยกับหม้อได้
อ่าใครไม่รู้จดนะใครไม่รู้บ้างน้ำยาล้างจานสามารถล้างหม้อกับถ้วยก็ล้างได้
ลุงเอครับศรัทธากับงมงายต่างกันยังไงครับ
ศรัทธากับงมงาย
ศรัทธาของหินเหล็กไฟงมงายของบอดี้สแลม
อ่าบอกแม่มึงยังล่ะ
อยากโกนขนฟิลิปคือคำตอบแว่นตัวท็อปออฟทุสที่ไหนกินแล้วดีดเอ็มร้อยเย็นชื่นใจคอมดีๆแอดไว้คือใช่เลย
ใช่ ชัดที่ไหน เย็นชื่นใจเลย ใช่เลย ไปใช่กับแม่มึงนะ
คิดถึงเชลโดโนปะ
คิดถึงเออไม่ไม่ได้คิดถึงค่ะเป็นทุกเอ้ย
จียูกลัว เอาบุญจิ้นกลายพันธุ์
บบุญจิ้นพ่อมึงเถอะค่ะทรงนี้หน้าขาวขนาดนี้ร้องสบัญชินกลายพันธุ์ไม่ทุกคนว่าเอาตัดเนี่ยดูอาทุกให้ทุกคนดูนี่ให้ทุกคนดูว่าตัดแสงได้ยังไงเห็นไหม เนี่ย
วันนี้ทำงานเหนื่อยมากขอบคุณลุงเอและช่องแชทเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อุ้ย
แอล ยู เก้าโมริชปริญญาตรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าสีไว้ฟันสีวัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชุดเจเปนฟันกินเจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบ้าหน้าดีเอสก้าตอนล้างเดสมอเล่
หน้าสีไว้ฟันสีวัด วัดแม่มึงเถอะอีหน้าสีไว้ฟันสีวัด
ไอชิบหายนี่มึงก็พูดป้ายเรยไอหูวัวขูไหวหน้ายิ่งขาวฟันยิ่งเหลือง
ใช่ไม่ใช่มันเป็นเพราะมันตัดสีจริงๆลุยไม่ได้เหลืองขนาดนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮัลโหล
หน้า
ภูผาอ่านัดคุณแม่หน่อยสิร้านทำฟันนะ
เมนูวันนี้เชฟขอเสนอตะปาดบัวหิมะ
ใช่ อ่ากูไม่ใช่ตะปาดบัวหิมะอ่านัดนัดคุณแม่หน่อยว่าจะไปทำฟันอยู่
งง
ไม่ต้องงงอุ้ยจะมาขูดหินปูนโชว์ในไลฟ์เหรอทำฟันในไลฟ์เลยเหรออ๋อถ้าคนกดไลค์เยอะๆอย่างนี้เหรอ
ไอเยอะเอยไอเยอะ งุนมากหน้าได้ด้วยหรอคะ
ไปถามแม่มึงเถอะค่ะ
ความรู้ใหม่เลยค่ะ
ชะงุนพ่อมึงรับนักหน้าขีสัตว์
ลุงอำพันธ์คะรักนะคะ
ค่ะ ไปเรียกป้าป้ามึงนะลุงอำพันธ์นะ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอครับยิ้มหน่อยครับ
ว่าไงล่ะ รู้ไหมว่า
หน้าขาวทำไมฟันเหลือง
รู้ไหมก็เสือกเรื่องของกูกูเป็นเหลืองบนหัวพ่อมึงเหรอ
ประกาศที่โลตัสบางบ่อมีกระเป๋าสีน้ำตาลมีเงินอยู่หมื่นกว่าบาทมีใครจะทำร่วงบ้างไหมครับ
อ่า อ๋อมีใครจะทำล่วงบ้างไหม
อย่าเข้ามากูมีพระอีปอบหยิบ
อ่ากูไม่ได้กลัวพระใครอีสัตว์นะฝากบอกแม่มึงด้วยนะกูไม่ได้กลัวพระนะมีพระก็ไม่เป็นไร
นมัสการหลวงพ่อทั้งสามสิบสองรูปครับ
อืมนะครับบ้านพ่อมึงเปิดสำนักสงฆ์ในป่ากูละมั้ง
ทดสอบระบบคางแหว่ง
แหว่ง อ๋อก็แหว่งบ้างบางบางเวลาครับครับบางวางเวลาก็มันก็ต้องยอมรับว่าแหว่งก็คือมีเสน่ห์
กูว่าเรื่องนี้กูจำเป็นต้องรู้
คือมันต้องจำเป็นต้องรู้แน่นอนเลยว่าคางแหว่งคือมีคนมีเสน่ห์
ลั่นทมทาปาก
อืมลั่นทมแม่มึงเถอะค่ะ
ด่าคนดูทำไมนักหนาเขาก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่นะไอคางแยก
อืมสงสัยกูเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ละมั้งมึงด่ากูจังเลยนี่
เทพพิทักษ์ฟันเทียน
อ่าเทพพิทักษ์พันเทียนนะคะ
น่ากลัวว่ะลุง
มึงน่ากลัวกูอีกก็
โดเรมี่ดมเค
ให้พ่อมึงเถอะ
ฮินาโกะเพิ่งโดนสวิงเสรถ
แล้วสภาพเย็นไปหมดเลยอะค่ะ
ลุงขาลุงทราบไหมคะว่าเวลาลุงแต่งหญิงหน้าลุงเหมือนหีมากเลยค่ะรักนะคะลุงหน้าหีดาราใหม่ๆมีเยอะแยะมึงเลือกจะแต่งเป็นชาลีแชปลินแก่ชิบหายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้อายุ
น้อง น้องกูดาราใหม่ๆกูไม่ได้แต่งเป็นชาลีแชปปินค่ะ
บักแห้วเหลือง โลโก้สปอนหาย
หายแล้วลืม ลืมลืม
พ่อขุนรามประดิษฐ์ภาษาไทยมาตัวแรกคือกอไก่แต่มึงเลือกที่จะใช้ชื่อเอของฝรั่งมังค่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติ
มันฆ่าพ่อมึงอยู่อยุธยาเยอะแล้วด้วยนะคะ
ก็อยากจะขอเพนดีไวส์อมเฟรนฟราย
เพนนี่ไว้อมเป็นไฟบ้านป้ามึงเถอะอีสานเดี๋ยวกูจะตีปากมึงนะคะเพนนี่ไว้อมเป็นไฟเนี่ยมึงจะตีปากมึงอะค่ะ
ฮินาถอ อิดโผล่จากโถคลี่เหม็นอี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  ลงคุกเข่าให้ข้าเพราะคำสั่งข้าคือประกาศสิทธิ์
เฮ้ย
ออฟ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 จาเสร็จและและและลุงไปพ่นฟันสีจีวรที่อู่ไหนมาครับ
ไปบอกแม่มึงนะว่าพ่นฟันสีจีวรจากอู่ไหนเนี่ยพ่อมึงฟันพ่นอู่นะ
หนึ่งตัวนี้มีไข่ไหมครับ
ไม่มีค่ะอึ่งตัวนี้ไม่มีไข่ค่ะเอ้ยมีดิมี
ไรข้าพยูนนท์
กูไม่รู้แม่งหรอกใครฆ่าพยูนอ่ะ
ฮินาโกะเรียนอุเทนถวายหรอครับ
อืม <laughs> ไอ้น่ากลัวเรียนทูเวอุเทนอุเทนเว้ย
อยากเย็ดอีพวกแอนโนนิมัส
เออจับมันล่อไปเลยน้อง
ลุงผมขอจากใจกึ่มกึ่มหรือเติมเม็ด
ขอจากใจแม่มึงไง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตุ๊ด阿拉สก้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซาลาเปาไรซ์เลมอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลิ่นแรงจนแขนขาด
อืม อ่าถ้าเปาและเลมอน อ่ากินแรงจนแขนขาดนะครับกินแรงจนแขนขาด
ตัวเย็ดแม่เจอกับปากชุบแป้งทอดกำลังนั่งรับยอดไปวันๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันพระสงฆ์
คือ มึงไงกับป่าชุบแป้งทอดอีเหี้ย มึงอะฟันพระสงฆ์จะป่าชุบแป้งทอดมึงไงเด็กเป็ดไอ้ลุยความ
ลุงเอครับศรัทธากับงมงายต่างกันยังไงครับ
ครับ ศรัทธาของพี่โป่งงมงายของพี่ตูน
พ่อมึงตาย
อืมนั่นแหละไปดีกว่า
ผมเห็นแบบนี้ผมมีอาการเลยครับอาการอ้วก
อาการอะไร ดูทุกไปแชทอยู่ดีถามมี อืม
ทำไมวันนี้ลุงดูหัวเถิกหน้าตบจังคะ
มีครับ อ่ะ มีอ่ะอยากมีอ่ะมีตุเลงตุเลงตุเลงพ่อมึงเป็นมะเร็งหรือเปล่า
หนูขอกำลังใจในการใช้ชีวิตหน่อยค่ะลุงเอหนูเครียดมากๆ
เปล่าเปล่าเปล่าพ่อมึงเปล่าแต่แม่มึงเป็น ตุเลงตุเลงตุเลง
ปาคาปาขาสวัสดีค่ะมีนี่เองค่ะมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำป่าค่ะไฮเตอร์ฟอกขาวขาวค่ะ
พ่อมึงเป็นมะเร็งหรือเปล่า เอาเปล่าเปล่าเปล่า
เอ ไอเหลือง
พ่อมึงเปล่าแต่แม่มึงเป็น
พ่อสวยมากค่ะดูดีมากค่ะยื่นหน้ามาหน่อยค่ะ
นะครับ แล้วก็ทนทาน เฮ้ย
ยิ้มหน่อยค่ะ
เฮ้ย
ปาดคือหีเป็นตกขาวแท้
อีสัตว์ ตัดแม่มึงเธอลูกอี
ขอถามนะครับว่า
อีสัตว์ปาดแม่ปาดพ่อมึงเถอะ
ทาหน้าขาวคือจะสื่อว่าเพื่อไทยชอบหลอกประชาชนหรอครับ
อืมสื่ออีกนู่นแหละกูทาหน้ามึงจะสื่อไปทางนู้นได้
สวัสดีค่ะคุณทันตศรีอำพันธ์
ทันตาสีอำพันธ์คืออะไรวะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้ฟันเหลือง
อ๋อรู้แล้วหล่อนะ
หมายสี่เหลี่ยมฮินาโกะโป๊ะหน้าหีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมการแสดงนิ้วเวอร์ชั่นญี่ปุ่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาทุกเรื่องอิดโผล่จากรูโบงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าขาวเข้าคิ้วเชิงเลแคล เพื่อไรวะเอกูก็สดใสรุ่งโพทองของกูอยู่ดๆ
อ่า อ่าสดีใส ธรรมดาพอไม่ต้องสดใสรุ่นโพทองนะครับเด็กมันเกิดกันไม่ทันนะอยู่ดีสดใสรุ่นโพทองอ่ะ
จู ไข่ไหมครับตัวนี้อยากกินต้มอึ่ง
มึงช่วยดูดิกูเหมือนอึ่งตรงไหนนะไอสัตว์มึงช่วยดูดิอ่ะกูทำท่าอึ่งให้ด้วย มันเหมือนอึ่งไหม
ตัวเรือนี้
เหมือนไหมไม่เหมือนนี่ที่
เชี่ยตกใจเออนักเรียนฟันนักรบ
เออซื้อนักเรียนฟันนักรบอีกกูฟันพ่อมึงแต่ฟันนักรบ
มองไรไอฟันปั๊มเชล
อ่า
เสียงลำโพงดังปกติไหมครับเอ
ปกติปกติ
เสียงลำโพงมันดังแต่เสียงลำพังมันเหงา
แต่จะมีใครใคร
ซาลาเปาไส้ข้าวโพด
รัก คนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดาไม่เข้าตาเหมือนใคร
เอกูไม่ได้โกหกนะเหลืองจริง
ใคร กูรู้ไอ้สัส
ให้หนึ่งพันขอกำลังใจหน่อยค่ะเครียด
อืมเครียดต่อไปซะอี
หน้าหินปูนที่สะสมไว้หนึ่งร้อยปีครับเคยเดินอยู่ดีๆและขึ้นใจไปมีอารมณ์กับล้อแท็กซี่ไหมครับ
โอ้โห อ่ามีอารมณ์กับล้อแท็กซี่นะครับกู
ลุงเอครับมุดหน่อยครับ มุดนิดมิดนุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุดร่างขาวฟันเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าอาล่ามฟันอเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าโบกแป้งฟันโบกปูนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตดส่วนกับพัดผมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮินาโกะโยแบเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
หน้าอารามฟันอเหลือง ไปบอกแม่มึงไอ้เหี้ย
กริ๊งกริ๊งเคยเป็นไข้ไหมครับ
ฮัลโหล เคเคย
เป็นไข้อาเจ็บที่คอ
เฮ้ย
แต่เป็นคนรอมันเจ็บที่ใจ อีกอีก
เป็นคนรอมันเจ็บที่ใจหัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำ
ศูนย์ละเดอโดไม่ออกสองรอบละ
เหมือนโดนช้ำช้ำและสะใจหัวใจที่มันงมงายตักเตือ
เอาน้ำยาเป็ดขาวมาบ้วนปากไหมครับจะได้ขาวขาว
ไอสัตว์ สำลักเยลลี่
ผมไปกินซีฟู้ดแถวพัท
มันคันน้องมันคันมันคันมันคันผมมันเริ่มคันแล้วอะก็มันคันนะกูถอดไม่ได้เหรอ
ดูดีมากเลยค่ะคิ้วก็โค้งสวยดีค่ะเยี่ยวเกือบพุ่งเลยค่ะแต่งตัวแม่แต่หน้าพ่อ
ทำไมอะ มึงแต่งตัวแม่หน้าพ่อ มึงไอ้สัส
ทรงแต่งสาวญี่ปุ่นหน้ากับหุ่นมึงเหมือนคางคกหมักน้ำส้มสายชู
มึงอะคางคกหนักน้ำส้มหมี
ลุงครับมีเด็กบอกโตไปอยากเป็นแบบลุง
ทำไมอะ
ผมควรห้ามยังไงไม่ให้น้องโตไปเป็นคนฮีหมาแบบนั้นครับ
นะ
อุ้ยหันซ้ายณเดชน์หันขวามาริโอโอ้โหยิ่งยงยอดตำลึง
เฮ้ย เฮ้ย อายอดบัวงามนะครับไม่ยิ่งยงยศตำลึงนะครับ
ลุงเอห้าสิบหกจริงไหมค่ะอยากบีบจังเลยค่ะ
จริง
บีบคอแม่คอพ่อมุงอ่ะ
บีบคอแม่มึงไอ้ไปบีบคอแม่มึงเฮ้อะใส่กลับเถอะครับลุงแยก
ลุง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าโกกิคอโกโก้ แทนที่จะแต่งเป็นนักเรียนไทยเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เอาคนชื่อเอฮินาโกะคนนี้ช่างน่ารักฮินาโกะวันนี้ชักลงทุนหนาฮินาโกะมีเสน่ห์น่าสบตาฮินาโกะคนนี้หนาช่างหน้าหีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโกโกวาปากีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโสเพณีมุมใบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิ้มทีมีงงธงเวียดนามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชุดอุทัยหัวใจอุบลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิ้วสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ทง ดิมที
ประกาศประกาศวันที่ไหนกันดี
มึงโดมดิฮินาโกะ วาย ทูเค ค่ะ
ปะปะโปอิโตอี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 แอโปอิโตอีแอ
ยุคไฮไฟค่ะ
มะมะทอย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 อาแอมามาเรียบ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 
มึงมาใหม่อีกเหรอมันมาถอยเฮียอะไรอีกเนี่ยมันมาใหม่อีกน้องมามาถอยเฮียอะไรอีกวะไอพวกกำลังจะโดนเมื่อกี้กำลังจะโดนปะปุ๊บต้อย
ใครล้อสาวเอว แหนมพอจะลดโดบอกสามสิบนาทีขึ้นโดรีบเลยนะน้ำมัน
เฮ้ยไอเฮียมาใหม่อีกแล้วเหรอมันมาถอยเฮียเลยวะมันกอมันต้องกอดูอีกอะน้องแล้วต้องแกะทีละตัวอักษรอีกอะมันแยกอีกอะมันต้องไปนั่งแกะอีกอะมันแกะเพลงอะสัตว์ปะปะถอยไว้เฮียแล้วมึงคิดดูนะความยากของคนทำนะมันต้องเอาไป
ลุงเอสิบเอ็ดศูนย์สิบเอ็ด I have ซี พียูมีโปรลดราคา สวัสดีให้คุณสุรินทร์ผ่องอินทรีย์ไว้ไหมคะ
test donate อีก translate อีกว่ามันจะอ่านเป็นแบบปะถอยไหมมึงรู้ไหมการแกะ donate มันยากมากนะเพราะมันมีเครื่องหมายยึกยือเยอะ
เครื่องหมายโกโกหน้าหีเครื่องหมายหน้าเอครับผมคิดโดเนทไม่ออกอาจจะยี่สิบสุดท้ายรบกวนจีบจ้วงแทงแบบหนึ่งร้อยให้ผมดูให้ผมชื่นใจหน่อยครับเกมงง
เจ็ บ จ้วงยกที่ อีด
กูซื้อไก่มาเติมขนให้ละนะเอได้ค่าคอมหรือยัง
จ้วงเข้ามา ฝ่ายฟ้าฟาด แล้วก็แทงเข้าไปชึบชึบชึบ
เอตอนผมเรียนผมก็ไม่ได้เก่งคณิตหรอก
ครับ ทำไมอ่ะ
แต่ผมก็พอรู้อยู่ว่าส่วนเกินมันเป็นยังไง
เฮ้ยเสียใจเรือเร
ขอกำลังใจอ่านหืนังสือใครก็ได้สอนกูหน่อยโดเนทยังไงไม่ให้ลุงพูดไม่ใช่นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ใช่ครับน้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ใช่นะครับ
อ ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่ครับ
ลุงครับขอพิกัดยาสีฟันลุงหน่อยครับฟันผมขาวเกินอยากเหลืองเหมือนลุง
ครับ ไม่ต้องแปลง
ลุงเอครับผมชอบเชลดอนขอจีบได้ไหมครับลุงเอไม่หึงใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับกูอยู่แล้วน้องเขาไม่ใช่ของกูน้องมึงจะรั่ว ไม่ต้องมาขอกูครับกูไม่ใช่พ่อมันนะครับนะครับเชลดอนเนี่ยพ่อลูกตาเตี้ยนุ่นไปขอตาเตี้ยนุ่นจากตาเตี้ยหรือเปล่าตาเตี้ยบางแค
ประสิทธิโชคแต่ง ลิงฮาแลนด์ทูแมนซิตี้เฮียไรเนี่ยขำหน่อยเอยี่สิบสุดท้ายละขำเอชอบหมากระเป๋าโอแอ
ไม่ใช่ครับ
นี่พีมอสมากับเชฟวิลแมนโอ้ยถูกลอกลอกไปเลยไข่เป็นข้นกระดกคู่อวยมึงกระดกต่อไป
เฮ้ยมา พ่อมา เฮ้ยได้ครับมาพร้อมกันเลย
พระจีนเบียวไซเรเนลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งฮินาโกะไนโกจ๋าป่านะโก
โกจ่ายเฮียอะไรแต่งหน้าอย่างงี้กูบ่งโกโก้จ่าป่านนะโก
น้ำดีจิบเลยต้องจิบิแว่นออฟตัสใส่ดีเท่สดใสลุงเอเท่ไม่เหมือนใครคอมทีดีจากใจ I have ซี พี ยู
โอ้โห
บีดดื่มแล้วดีด คอมแรงไว I have ใช่เลย ออฟตัสใส่แล้วตาสบาย
เฮ้ย
คอยยากเย็ดหมาเซเว่นแท้สู แต่งฮินาโกะได้มามี่โพโกะ
มึงอะไรมาบิโก
แต่งฮินาโกะได้
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้อะไรออกไหมอะเอฟเฟกต์เหรอ ซี จี เหรอ เห็นไหมเมื่อกี้
อยากดมหรอกเหม็นไม่อยากเห็นหรอกโบไม่อยากโอหรอกดำไม่อยากจำหรอกบาน
เฮ้ยจังไรดีไม่คมแต่จังไรกูชอบ
ผีเน่าจีเอ็มพระสงฆ์
จังไรดีน้องตัดเลย
ไม่ไหวเหลืองเกินไป
ไม่เหลืองเกินไปมึงก็ลดสีให้กูดิควายเออเนี่ยมึงทำคลิป TikTok นะแล้วมึงเอาอะไรไอ้ liquid อะมาป้ายตรง
เหมือนค้างคกแรก
จังหวะกูพูดอะแล้วก็ไปตัดลง TikTok ว่าฟันกูขาวเอา liquid ตอนนี้เอาเร็วๆเอา liquid มาป้ายกู
ฟันเหลืองจัด
เอา liquid มึงอะใครมี liquid อะ
ผีจูออนฟันเหลือง
อืม มึงรู้ไหมว่ากูตั้งใจทำให้เหลืองเพราะอะไรกูอมกาแฟไว้ในปากมึงไม่รู้หรอกเดี๋ยวมึงไม่มีอะไรอ่ะเพราะช่วงนี้กูน้ำหนักกูลดแล้วกูเสือกไปหล่อแล้ว
วันเป็นพยูนในหอแตกหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นี่แหละค่ะท่านผู้ชั่วโมงต
ทำไมัอ่ะ
วอย่างการแต่งหน้าศพที่มีคุณภาพค่ะถอดวิกแล้วกลายเป็นเชฟป้อม
คุณทำอะไร รีบๆคุณมีเวลารู้ใช่ไหมคุณอย่าติดเล่นรีบๆทำมันสุกหรือเปล่านะ
เบื่อพวกโดยี่สิบว่า
แล้วมึงโด จริงน้องนะเบื่อเนาะ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจในการเรียนทุกวันนะครับคุย
<laughs> เนี่ยกำลังใจดีๆใจแม่มึงนะ
ไฮนากอไฮนากอไฮนากอไฮไฮนากอไฮนากอ
เรียกทำไมอ่ะ อุ้ยทำไมเล่นเสียงอย่างเงี้ย
ทำไมแป้งเหลืองจังครับลุงเอ
อ่ะแป้งไม่ได้เหลืองค่ะที่เหลืองฟันกูค่ะ
ลุงเอค่ะผ้าม่านกับฟันลุงอะไรเหลืองกว่ากันคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลืองไม่แบ่งปันใคร
ค่ะ อ่ะให้คนดูตัดสินค่ะ ให้คนดูตัดสินดีกว่า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขนมจีบจนเปาเขินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกะเพราฮีกรอบกรอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสั่งเบียร์ได้เยี่ยวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวจนรำไหลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมท่อฉี่แตกที่ปาก
เฮ้ย
ผมต้องขอโทษลุงเอด้วยครับที่น้องทาแป้งตรงจิมิกะไม่คิดว่าลงจะลงไปเลียหีน้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชียร์เอก
ทำไมอ่ะ ชิมิก้าแม่มึงเถอะให้พ่อมึงเรียกนะคะ
ต้นไม้อะไรลื่นติ๊กตอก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 วัชพฤกษ์
ต้นอะไรลื่นเอ่ยติ๊กกระตอก <laughs> ต้น ต้นไม้อะไรลื่นนะครับ
และนี้คือเหตุผลที่ต้องดูก่อนว่าวันนี้แต่งตัวเป็นตัวอะไรเข้ามาจะได้ไม่ตกใจนะครับ
นะต้นไม้อะไรลื่นติ๊กกระตอกติ๊กกระตอกติ๊กกระตอกว่าจะพืช <laughs> ชอบจังเลยอะค่ะอีเหี้ย
บอกตรงๆนะลุงวันนี้ลุงแต่งได้อุบาทมากครับ
ต้นไม้อะไรลื่นอะติ๊กกระตอกอะติ๊กกระตอกติ๊กกระตอกเอาว่าจะพืช <laughs> ว่าจะพืช
ลุงครับผมเป็นคนที่บ้านผมใช้เตาแก๊สครับ
ต้นไม้อะไรลื่นอะติ๊กกระตอกติ๊กกระตอกว่าจะพืช
เหลืองจริงหรือเหลืองแต่งคะ
เรื่องจริงค่ะอีสั้น
หน้ามาใกล้หน่อยครับ
หน้ามาใกล้ๆได้ค่ะ
อ๋อฮินาโกะไม่สิ ฮีน่าเกลอ หนูเป็น เอฟ ซี พี่มานานแล้วค่ะชอบพี่มากๆค่ะพี่น่ารักมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ปริมลุงเอครับความรักก็เหมือนความรู้รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่รักแต่ก็รักทั้งทั้งที่รู้
ครับ เฮ้ยมึงเห็นหน้ากูเป็นพี่อ้อยพี่ชอตนะคะ
นั่นแหละแต่ว่า
อ๋อ แต่ว่าอะไรอ่ะแต่ว่าอะไรแต่ว่าอะไร
น่ารักจังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงิ้วปากีสถานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจูออนอิหร่านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชิคุตุรกีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชิซูกะมุมไบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสรุปเป็นสาวไทยญี่ปุ่นดินแดง
เฮ้ยแต่ว่าน่ารักจัง จูรออิหร่านแม่มึงเถอะค่ะมึงไงจูออนอิหร่าน มึงไงชิซุกะมุมไบ มึงนั่นแหละชิซุกะมุมไบค่ะ
ฮินาโกะเล่นสงกรานต์
ฮินาโกะต่อข้าวสารค่ะ
กริ้งเขาว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาที่จริงเวลาไม่ได้ช่วยอะไรแผลมันอยู่ที่ใจไม่ใช่นาฬิกา
กิ้งเดียว น้องคะเดี๋ยว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะมึงขี้เกียจพิมพ์เหรอคะกิ้งเดียวให้กูรับเลยเนี่ย
ลังเอครับ
ฮะ
ดูยูไลฮีชมพูอ่อนอ่อนอดำทมิน
อ่าชมพูอ่อนโนดำทมิน
ชุดนักเรียนไทยก็มีแต่ไปแต่งของต่างประเทศเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวโอตาคุ
อืม เออเดี๋ยวกูจะแต่งเป็นแนนโนะให้มึงเดี๋ยวกูจะเต้นแบบแนนโนะให้ดู
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องลุงครับลุงครับลุงหน้าเหมือนคอเลยครับ
ยังไง สายเริ่มมา ปากกาเริ่มมี ลงแค่เส้น
ไมคือตาลีบันออทิสติก
ยังเล่นคำคม สี่ยังไม่ลงละทำทรงรุ่นใหญ
น้อหมัน่มาจังหวะนี้เด็กขวาเปิดบอลมาฮาแลนด์ได้หม่งแมนซีขึ้นนำลิเวอร์
สายเริ่มมา ปากกาเริ่มมี
หนึ่งถึงศูนย์
ลงแค่เส้นยังเล่นคำคม
ดีคือกู๊ดส่วน very good คือดีมาก
สี่ยังไม่ลงละทำทรงรุ่นใหญ
excellent คือยอดเยี่ยมแต่
่
perfect สมบูรณ์แบบแต่ถ้าดีเกินไปเขาไม่เอาครับ
ยังไง สายเริ่มมา ปากกาเริ่มมีลงแค่เส้น
หน้าญี่ปุ่นคอริโก้ทำปลาท่องโกหัวล้านพุทโธนิ้วยาวเป็นกิโลสามศูนย์
ยังเล่นคำคม สี่ยังไม่ลงละทำทรงรุ่นใหญ่ สายเริ่มมาปากกาเริ่มมี
ยากอีไรมมะเทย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 กออีโอจิซันนาโนฮินาโกะโอบาโอคามานินชตานูฮอนโตโอคามาโซโนมโนเดโม
ลงแค่เส้น ยังเล่นคำคม สี่ยังไม่ลงละทำทรง
แปลว่าอะไรอ่ะ
ถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกัน
อ๋อแปลว่าอย่างนี้นี่เองแปลว่าที่มันพูดภาษาญี่ปุ่นมาวันนี้แบบประมาณห้านาทีนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกันนะครับ
จำเวนะครับคำว่าชีทำให้เราเจ็บเสมอ
ครับ ทำไมอ่ะ
เพราะชีวิตแค่โดนทำลายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
อ่านะครับพี่ตูนคาเมนะครับ
ตั้งใจฟังโดต่อไปนะครับมันมีประโยชน์ต่อลุงมาก ลุงเอครับลุงเอครับคำถามปลาอะไรควายงงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเฉลยปลาช่อน
ปลาอะไร ทำไมอ่ะ
ลุงงงไหมครับ
งง
นั่นแหละ
อ้าว
มีคนด่าลุงเอเยอะแล้วผมขอเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับผมชื่อก้าว
เฮ้ยสวัสดีขอบคุณน้องก้าวมาก
ก้าวไปตาปากพามึงยืมทีเหลืองละลายเลยนะลุงเอ
อ่าใจละลายดีกว่านะไม่มีเหลืองละลายนะคะ
Hello everyone my name is Cristiano Ronaldo สวีกสู้โคย
เฮ้ย เฮ้ย อ่าสุโคยไม่ใช่สุโคยภาษาญี่ปุ่นโรนโด
ลุงสเกิร์ก
เป็นสิทธิ์ของ
เป็นศิษย์ของสุนทรภู่และเชฟวิลแมนเรียนวิชาข่วยกระดกกับพี่มอดและไฟฟ้าซิงเกิลเฟสราวๆลุงผมรับเลียทั่วราชอาณาจักรไทยผู้หญิงคนไหนใจทักคางฝั่งขวาได้เลยหรือทักลูกตามิดได้เลย
เออ อ่ากูก็รับนะครับท่านทั่วจากไทย
ลุงด่าไอ้แม็กให้หน่อยครับ
ไอ้แม็กไอ้ควาย
กูไม่รู้มันเป็นใครนะเห็นในเฟซชื่อแม็กอุเทนลุงครับช่วงนี้ผมเครียดอ่านสอบนิติกรของกำลังใจหน่อยครับ
ขอให้น้องติดนี่
ถ้าติดแล้วจะให้อัยการสั่งฟ้องลุงครับ
สั่งแม่มึงเถอะ
ทำไมลุงเอไม่เอาสเปรย์สีขาวพ่นฟันครับจะไปทางเหลืองกาแฟทำไมในเมื่อขาวกราฟฟิตี้ก็มาแรง
น้องกูไม่ได้อยากขาวกราฟฟิตี้
ลินปิง
ปิงพ่อมึงเถอะลินปิงสภาพอย่างนี้
ลุงคือทั้งวันของผมเลยครับหน้าพระจันทร์คอกลางคืนฟันกลางวันครบทุกเวลา
<laughs> ออเดเลยอะค่ะออเดเอาไนท์ใส่แม่มึงเลย
อูบวิริยะ
ยะวิริยะพ่อ ฉันก็เป็นได้นะอุวิริยะ ไม่แคร์อะไร
ผักอะไรนำทางทิวตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยผักชีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตอบผิดตกหนึ่งแปดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเม็ดเลือดขาวลามขึ้นหน้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแก่เหลือง
ผักนำทาง อ่าผักชี ผักชี หนึ่งร้อยหนึ่งไม่น่าเกลียดเนาะเดี๋ยวรอให้ยี่สิบมันหมดก่อนนะตอนนี้ปรับแล้วนะคะเฮ้ย
และยอมแคร์รองไห่แล้วโลเอกทำตัวมึงกริ๊งกริ๊งกริ๊งไม่หล่อเธอบอกพอทนแต่พอบอกจนเธอบอกพอเลย
ขอบคุณหนึ่งร้อยนะครับ เฮ้ยก็เรามันจน
เป็นกำลังให้ลุงเอด้วยนะครับ
ขอบคุณจ้า
กบขาวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอคราบขาวเหม็นขาวเปรี้ยว
อืม ไม่ใช่ครับ
ไม่มีมุกเอ้ยไรหรอกกูแค่อยากโด
ไอ้เหี้ยทำไมตลกจังวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอยากขำอ่ะมึงโคตรขำเลยไอ้สัตว์ ไม่ได้ปลอมปลอมพ่อมึงเหอะ
ลอยกระทงที่ผ่านมาลุงหลุดออกจากบ้านเพราะตกใจพลุเหมือนปีก่อนไหมครับกี่วันถึงกลับมาครับ
หลุดออกจากบ้านคืออะไรอะอะไรคือลุงเอหลุดออกจากบ้านน่ะลอยกระทงกูหลุดออกจากบ้านทำไมกูไม่ได้ไปไหนน้องแซะแซะ
ผู้ขี่กูนี่
หูขี่กูนี่หมายถึงรูดาก
ไก่ร้องยังไง
ไก่ร้องยังไงอยากรู้เนี่ยปัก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 ตอกปักปอกปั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 กตอกปักปอกอยากรู้ไก่ร้องยังไงเห็นไหม
ลุงครับเลิกดูดยังครับมาอ่ะครับ
นี่ เลิกดูด นี่เห็นไหมให้กูโดนตำรวจจับให้ได้ไม่มีไม่กี่อย่างหรอกเนี่ยเราดูอันนี้สังเกตดู
แต่งเป็นจูออนโดนหรอค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอมข้าวโพดตั้งแต่ต้นไลฟ์
อืม นี่อมข้าวโพดตั้งแต่ต้นไลฟ์มันว่างขนาดมานั่งดูอมข้าวโพดอ่ะ
สวัสดีครับผมมีหนึ่งคอสองไหล่ผมมีไหล่มากกว่าคอผมเลยหล่อมากกว่าใคร
อ่า นี่นี่ดูกูจริงเพราะว่าหลงตัวเองนี่แหละทรงหลงตัวเองคือดูกูจริง
สุดยอดมากอาอาค่ะ
เนี่ยสุดยอดมากเห็นไหม
แต่งตัวเหมือนมากเลยค่ะเหมือนไอ้ด่างแถวบ้านกูเลยค่ะขาวขาวเหลืองเหลืองค่ะ
เหมือนเนี่ย อ่า ไอ้ด่างบ้านพ่อมึงใส่ชุดอย่างนี้เนี่ยเนี่ยบ้านมันอินเตอร์นะไอ้ด่างบ้านมันใส่ชุดอย่างนี้
ลุงยื่นหน้ามาหน่อยครับ
เนี่ยยืนหน้าอีกแล้วมึงว่าทำอะไร
โอ้สามสีเลยนะขาวแดงเหลือง
อ่า นี่ขาวแดงเหลืองเลยสามสีทีโทนนะ
อินนาโกะร่างนี้โดนผีกระบือกลายพันธุ์เข้าสิงเหรอครับ
นี่ ผีกระบือกลายพันธุ์จินตนาการมันควายกลายพันธุ์น่ะ
ลุงครับ
ครับ
คืนละเท่าไหร่ครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพันห้าไม่น่าถึงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยี่สิบพอสภาพนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูโบงนี้พี่ขอเถอะ
นี่จะล่อด่ากู เห็นไหม พันห้าไม่น่าถึง เนี่ยรูบวงนี้พี่ขอเถอะวนแต่ด่ากูวันวัน
ไปซื้อแปรงสีฟันนะขิงเถอะ
อืมไปซื้อแปรงสีฟันไล่กูแปรงฟัน
ลุงเอครับลุกขึ้น
ลุกขึ้นอีกแล้ว
แล้วพูดว่าพ่อชื่อมิตร
พ่อชื่อมิตร อืมแค่นี้แหละชีวิตมันต้องการแค่นี้ให้กูลุกขึ้นแล้วพูดว่าพ่อชื่อมิตร
ลุงพกทองไว้ในปากหรือครับ
อืมไม่พกทองกับข้าวโพดสองอย่าง
พูดคำว่าพูดคำว่าลุงเอหนึ่งร้อยครั้งลุงเอหนึ่งร้อยครั้ง
เนี่ยมันว่างขนาดไหนให้กูมานั่งพูดลุงเอหนึ่งร้อยครั้งอ่ะมึงคิดว่าอ่ะมึงคิดว่าชั้นไหนอ่ะ
เอลือไอบุเป็นบุตรของมอีดนอูดมอีดนูอัดเกิดมาค้างอัพดอกจันพีหน้าฮีและมีไร่ข้าวโพดห้าวในปากราวราวไอซัส
มึงลองทายดู อ่าเอ นี่แหละเอบุตรบุตรของมินูดมินูด <laughs> นี่แหละว่า
ลุงเอครับถ้าได้ไหมนี่โจ๊กเกอร์พาดไหนครับเนี่ย
ครับ นี่มันมองยังไงให้เป็นโจ๊กเกอร์เนี่ย <laughs> แม่งขาวอย่างกระโจ๊กหมูสับร้องโจ๊กเกอร์มึงดูดิ